สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่อง BlackLightning นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม KartRider Rush + นะครับ วันนี้จะมาแนะนำไม่ใช่แนะนำครับ บอกด่านค้นหาสมบัตินะครับ ค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใกล้ทางลาดทะเลทรายนะครับ เรามาดูกันเลยฮะ ว่าคือด่านอะไรนะครับ โหมดความเร็วสร้างห้อง เราจะ add bot เข้าไปนะครับ ด่านทะเลทราย ลงท้ายด้วย desert แน่ๆเลย มันมี desert 2อัน 1 ดาวกับ 3 ดาวหนึ่งทางของ 1 ดาวมันจะเป็นทางตรงอย่างเดียวครับถ้าด่านต้องเป็นด่านนี้ครับ add bot เข้ามาตัวหนึ่ง เริ่มกันเลยครับ อยู่ใต้ทางลาดลอง เพื่อนๆท่านผู้ชมลอง ขับตามมันมาเลยนะฮะ ไม่ต้องจำเป็นว่า ต้องที่จะช้าจะเร็วฮะเราแค่เก็บสมบัติเฉยๆเรามาหาสมบัตินะฮะ โค้งข้างหน้าต้องมีไนตรัสสักหนึ่งถังนะครับ เพื่อข้ามไปฝั่งโน้นนะฮะ เจอแล้วครับผมเบรก นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ต้องมีไนตรัสเข้ามาหนึ่งถังนะครับ ถอยหลังเก็บดีกว่า เรียบร้อยครับผม จากนี้ก็วิ่งเข้าเส้นชัยตามปกติได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า quest เสร็จหรือไม่นะครับเรียบร้อยครับ ค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใกล้ทางลาดทะเลทรายนะครับ เรียบร้อยนะครับผม กดรับไปฮะ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ